สวัสดีครับวันนี้เราจะมาตีบอสครับ คลิปนี้จะทำเป็นคลิปโคตรสั้นเลยนะครับ รีบมากๆเลยครับ นะครับ อันนี้เป็นเจ้าของรีบมาก โอเค ไป ตอนนี้ก็บอส แซงบอสคือไม่งั้นผมจะแพ้บอส ได้นะครับ บอสนี่ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่ ดูดิ ตอนนี้มันโรลเลอร์คอมันเท่าไหร่เนี่ย เคยตกราวเลย คอมันเท่าไหร่วะเนี่ย ขนาดคอเราตั้ง199ยังตกรางบ่อย เอ้ยนั่นไงตกแล้ว นี่มันแซงเราไปแล้ว เอา แซงครับ เย้ครับ จบ ครับเรียบร้อยครับ นะครับวันนี้ผมขอจับอันนี้ อีกแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็ขอแค่นี้ครับขอบคุณครับ คลิปนี้สั้นจริงอะสั้นจริงอะ